ปึ๊บอ่าอันนี้ต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าวะ
ถึงตรงนี้เหรอ
ใช่เลย ถึงตรงนี้แหละ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันครับ ไหนรถหารถก่อน ใช่เลย
นี่ไงตรงที่ติดเนี่ย
เออตรงที่ติดตรงนี้แหละ
โอ้หมันไส้
หลับเลย
เสื้อผ้าไง
หลับหลับ
เสื้อผ้าแบบไหนสูท
สูตรสูตรใส่สูท เราต้องไปขโมยเพชร
ต้องต้อง นั่นไงสิบะ
ปิดก่อน
ภารกิจเสริม
ใกล้ๆบ้านเลย เมียโดนจับ
ช่วยเมียจากตำรวจ
เมียโดนข่มขืน ตำรวจมึงยังจะเอา <laughs> เวนเถอะ ถ้าทำภารกิจนี้อีกสองภารกิจก็ได้เทเวอร์ละ
เมีย
ได้ตัวเทเวอร์ ป่ะ เพิ่มเพิ่มเพิ่ม โอ
เมีย้ฝากใบแดง
มึงอะขับ <laughs> ขี้เกียจขับแล้ว มึงอะไปช่วยเมียฮะ
เมียใครเมียยอด
เมียบัวขาวเว้ย
ไปดิกูจะช่วยเมีย
เออไปแล้ว เดี๋ยวกูจะตัดต่อลงรูปแม่งประจาน <laughs> เป็นรู้เลย มาเลย ผมมีเพื่อนเป็นบัวขาว หน้าตาโคตรเหมือน นึกว่าลวกบัวขาวเลย โอ้ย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 
โอ้ย หลุดเลย
มันขับอย่างนี้ตลอด
แต่ก็ไว
เออ แป๊บเดียวถึงแป๊บเดียวถึง เอ้ยต้นมะพร้าว
ไม่ชนไม่ชน
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ ไปแต่เราต้องไปดูพื้นที่ขโมยเพชรอีก โหด
ตะบู
โคตรมัน ภารกิจฮาร์ดโคตรมัน เฮ้ย <laughs> เอาเอาเอา ช่วยเมียเราต้องขโมยรถตำรวจ
เมียเมียเมียอยู่นี่เมียอยู่นี่
เราต้องขโมยรถตำรวจ จอดขโมยรถตำรวจ โคตรเนียนอ่ะ <laughs>
เลย ขึ้นรถเลยไหม
เออขึ้นเลย
เมียอยู่ข้างในปะ
อยู่ไหน ใช่เมียวะ
มี
ไป
เก็ที่อยู่กันข้าง
หนีขึ้นเขาอะไรก็ได้ไปหนีตำรวจ
เมียมาบ่นไงเมียบ่นไง
สามดาว
เมียบ่นนี่สามาช่วย
go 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 สามดาว
เปิดไซเรนก่อน
เฮ้ยปิดปิด
ปิดไหม
เอาก็ตำรวจมันตามได้เออ
หรอ ไม่ฟัง
No, not at all.
You're loving this, aren't you?
มึงผิดทางมาวะ
Oh, yeah.
ถูกแล้วถูกแล้ว
Risking prison,
ไอ้อันบนในบ้านเราใช่ไหม
shot at, love, love, big love.
เลิฟจอดไม่ต้องเข้าไป เข้าไปก็ได้
So this is what it's like to be you.
เกะกะซื้อใหม่เถอะ
Uh, not really, honey.
รถยังโหดไปเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วย
See, I'm a semi-successful crook.
Get rid of the car, Michael.
โอเค
It can't stay in the driveway.
บ่นไง บ่นไงไม่ไง
Oh.
เออโอ้บ่นแรงหนาเนี่ยโอ้
รักเมีย
Thank you.
เดี๋ยวจับปั๊มเลย <laughs> เร็วลงรถเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนปิ้ง
พึ่งภารกิจผ่านแล้วนะยาวๆเลย
Jimmy keeps trying to steal my car.
โอ้ย มันกระตุกอะไรวะ
You really need to get him one.
วิธี ใช้
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวใช้ขโมยของ เปล่าวะ
Anyone want to pour Daddy a whiskey?
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ เดี๋ยวใช้น่าจะขโมยของ
No?
รู้ได้ไงวะ
ก็ตอนที่มันคืนดีกับเมียไม่เห็นมันละ
ปึ๊บพิสูจน์อยู่นี่
แจ็คเก็ตสูท
ฟู
นี่อันนี้อันนี้อันนี้ชุดหลักเลยครับ
ไปเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดรู้บ้างทำไมผมถึงรู้ <laughs> คือแม่งเฟลหลายรอบมากจนไปหาพวกฝรั่งแล้วมันมีบอกไปโอ้ไกลด้วยนะเอารถลูกไปดีกว่ามันกระตุกกระตุกว่ะโอ้รถลูกขี่เกี้ยวอ่ะไปเล่นสกิทเทเวอร์เดี๋ยว
ไง เมียด้วย
อาจจะโดนจับข้างในก็ได้
อืมเห็น
โอเค
หลายวันผ่านไป
หลายวันรถตำรวจยังได้ยิน เลย
The hell is this place?
Garment factory.
อ่าโอเคกูติด
I needed a job that didn't require me to do anything apart from uh, paying taxes.
อยู่ตั้งนาน <laughs> จะได้เล่น
Okay, listen.
คลิปสคริปต์เลยโอเคไปไปพาไปดูไปวางแผนก่อน
The jewelers is on Little
ลาดราว
โอเค
Portola.
ไกลด้วยนะ <laughs> หนึ่งไมล์นะ
Your F I B buddies, they uh, know you're back in business?
มา เรื่อยๆ มันต้องเข้าไปทำเป็นซื้อของว่าแล้วก็ถ่ายรูป
Okay, we need shots of the security features, the alarm system, ventilation,
อีกร้านหนึ่ง
อ้าว
cameras.
ผิดร้าน
ผิดร้านอ่ะ
<laughs> ผิดร้านเว้ยเนย
รวยรวยแล้วรวย
มันก็ร้านเดียวกันครับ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 ถ่ายรูป
Sir, thank you.
Glasses are live, shoot away.
แล้วโป๊ะ
All right, what do we got here?
ถ่ายถ่ายถ่ายเพชรถ่ายเพชร
Uh, surveillance and ventilation.
ไม่ให้ถ่ายเพชรเหรอวะ
Now all I'm after is the alarm.
ถ่ายให้ทั่วเลย
Uh, what am I looking at here? The alarm keypad is on the left when you come in, on the wall by the side door.
นี่ ยิ้มยิ้ม ยิ้มยิ้มยิ้ม
Come on, we need a shot of the alarm console.
มันเอาอะไรถ่ายวะ
This doesn't help us.
คอนโซล
Think.
ไปที่คอนโซลอะไรมึงวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
This shot is useless.
บอกเลยวะเนี่ย
The shot of the alarm's come through.
อะไรกันล่ะ
There's nothing here. Good work. Now speak to the assistant
กูเวิร์ก แล้ว
and see if there's anything else we need to know.
พวกกูขายมั่วเนี่ย
<laughs> ได้แล้วเนี่ยไปคุยกับเจ้าของ
Hey,
ดีผมเนี่ยจะซื้อ
I need to pick up.
ซื้อ
สคริปต์ไปเลย
Come back to me.
เพราะมันนานเรารีบ
ใน
Have a wonderful day.
เรารีบ
So, we good?
Almost. I need to get eyes on the roof of the building.
สวัสดีค่ะ
See where the ventilation comes out.
อ่ะ ทำภารกิจใหญ่ใจต้องนิ่งบังไอ้อ้วน
กู
บังอ๋ออะไรจะสู้วะล่ะ
Drive around the block and look for a way up to the roof.
มี ปืนกูฟังอยู่ฟังอยู่
เอาอะไร ไหนไหน
ไอ้อ้วนไง
เดี๋ยวเดี๋ยวกูทำภารกิจก่อนภารกิจไอ้นี่ด้วยจะเปิดภารกิจ hard บีบแต่ไล่ขับบน
นี่นี่ทำอะไรนะ
ขึ้นไปข้างบนไง
อ๋อ
ไปดูลาดราวข้างบนมันให้เจาะ
Look, there.
ตรงนี้เลย
Construction.
Yeah, if they're gutting the place,
กระตุก ว่ะ
นี่
I might be able to get to the roof.
<laughs> เลสเซอร์มึงโดนด่าคนเดียวนะไปแล้วแหละข้างบน
เนี่ยกูตกมาตาย
So you
เออกูก็ตกบันไดมันต้องเดินลงบันไดดีๆ
Slash disappearance, there wasn't much holding us together.
ต้องทำดีๆเพราะเนื้อเรื่องแม่งจริงจัง
Yeah. You see him at all? After the incident?
I kept tabs on him for a while, needed to, uh, know that he didn't blame me.
ทำไมต้อง จริงจังด้วยวะ ทาง ลงอยู่ไหนวะ
Yeah, where'd he go?
เฮ้ย ready go
North, south, east, west, wherever there were liquor stores to turn
โดดไปเลย โดดลงไม่ใช่เหี้ย
ยัง
over and hitchhikers to disappear.
เกือบเกือบ
กระโดด ข้ามตึก
I'm on the roof.
on the roof
All right, use the glasses to get me a shot of Vangelico's roof unit. It'll be right above the store.
ไป ไปขึ้นไปเอามันยังไม่ให้ขึ้น
Where did they bury him?
They buried him? Not as far as I know.
He's probably a John Doe then, right? What do you think?
ถ่าย รูปได้ไหมไม่ได้
O D, shootout, maybe just a car crash, right? Hey, I see the vents.
กระโดด
Yeah, I'm looking at the relay. Can you get any higher? I've pulled up a satellite image. It looks like the highest point is on the northwest side.
ดูก่อนนี่มันโดด พลาด
Get a shot from there.
มาไปทำไมมันต้องมันมันไม่ทำเข้มๆหน่อยวะถ้าทำเข้มๆจะดีมาก
อี
ถ่ายรูปถ่ายรูปอะไรวะ
ชอบ
ปึ๊บ
All right, I've got a shot of some small
ปึ๊บ
ผ่านทางไหนมันก็บอกเยี่ยม
vents.
เยี่ยม
We need a shot of the unit above the jewel store.
อ้าวกดหมดอ่ะ
It's the walled-in one, so climb up and get a shot of it.
อ่าอ่า
ทัศนวิสัย
That's the shot. You've covered the vents on the roof now. Okay,
โอเค ปะ
ถ้าเป็นแบบไม่
that'll do.
ไม่บูนี่มีอันน่ะ
Now come back to me before someone spots you up there.
มันมีช่องลมอยู่ข้าง บน
Will do.
เนี่ยกูโดดลงไปเลยไปถึงรถชิแม่งตายต้องเล่นใหม่ไปดีๆ
เฮ้ยดีโอ้
ไม่เป็นไร
อ๋อมีกลิ้งมีกลิ้ง
แล้วข้างล่างไม่กิ้งลงมา รถ อยากจริงต้องกราฟิกสูงจริงๆอ่ะ เราก็เล่นได้ลงทุนน้อย
ดูเลย
ตายดิ ลงดีๆ
มันน่าจะสไลด์
เราจะได้ไปบ้านเลเซอร์ไปหาพวกเราจะปล้นเงิน พอปล้นเสร็จแล้วเราก็ต้องไปขโมยรถ
Let's hurry this up, Michael.
รถ ขนอะไรของอะไรของ หน่วยอะไรสักอย่าง
เหมือนสว่าง
เออแล้วเราก็ได้ระดับ hard เล่นระดับ hard เสร็จก็ได้เทเวอร์แล้ว อีกไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่หรอก <laughs> นั่นเก้าสิบเก้านะ
เก้าสิบเก้าแล้ว
เก้าสิบเก้านาทีละ เก้าสิบเก้านาทีเท่าไหร่วะ
ก็เกือบจะสองชั่วโมงอีกยี่สิบนาทีก็สองชั่วโมง
โหดวะ
Here, take your glasses back.
โหดจริง
Let's go back to the garment factory.
เดี๋ยวก็ตัดเป็น part ๆไป
I called ahead and told him to start setting up the information.
อ่า เชลเอไมเคิลเลย อ่า
จนต้องเลิก
ค่า ไป เอาลืมลืมลืม
เอ๊ะแบ็ค ขามันยังไม่ถึงจุดเหลือง โยน
<laughs> รีบรีบกูนึกว่ามาคนเดียว เนี่ยยังไม่ถึงไง
แค่นี้มัน
เจ้าแค่มาไม่ถึงไมล์
แดเนียล สมัครงานหน่อยค่ะ
โอเค
เอาแล้วแบบบูแบบ
นี่วางแผนแล้ว
บู
A hacker.
เราเล่นแบบบู
You.
ยังไงมันจะมีบู ไม่บู
So how do you want to do this?
มี A หรือ B
Run into the front door or try to play it smart?
A A action
แล้วบีอะ
B ก็แบบพวก สายลับ แอบขโมยเอา A เลย
เอก็เอ
Ah, still a hothead?
มัน A อ่ะ
Some
กูเล่น B นะ
select per Eddie guns. Gun.
ไม่ดูคนเลย
Oh, yeah.
ไม่ดูไม่ต้องการ
นี่
ไปเลย เรา รีบ
จริง
รีบจริง เอาผ่าน
เลือกเสร็จปั๊บไงต่อ
เออไงต่อวะ อ๋อโทรหาแฟรงกิ้ง
ชวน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 
Come on.
Hey, what's up?
Hey, man, it's me, Michael.
เอ้ยวัตเซอร์เฮ้ยสวัสดี
What's going on?
Listen, um, I gotta get hold of the money for that house we pulled down, so
นี่อยากได้เงินไหม
well, I'm getting a crew together for, uh, you can guess. The pay will be awful, and the risk will be
อะไร
เมา
อะไร
high, but you
เมา
ไม่ต่อย
might learn something if you're interested.
ไม่ ต่อย ติดดาว
Man, that's not exactly a great sales pitch, dog.
รถอะไรวะน่ะ
ลงหน้าลงหน้า
อ้าว กูกดอะไรวะเนี่ย
ลองสัก
อ้าว ชิบหายละ
มีขึ้นเปล่า
ขึ้นไหน
หรือว่าเล่นแฟงหรือว่าใช้แฟงกี้
ไม่รู้อ่ะ ชิบหายละ
กูก็ลืมละ
<laughs> งานเข้า หาใหม่ โทรได้ปะวะ
อันนี้ชวนอันนี้มันชวน
ก็ชวนไง
ชวนแดกเหล้า
เฮ้ย ไม่เอา มีงี้ด้วย
ไอ้ไอ้ตัว บี คืออะไรวะข้ามไม่ถูก
ไหนตัว บี
อีโทรศัพท์อ่ะโทรศัพท์
เราต้องไปบ้านแฟรงกินก่อนวะ
มันให้เฉพาะตัวอันนี้มันสีเขียวต้องใช้ไฟ
อันเนี้ย
ขโมยรถบ้างภารกิจ
ใช่เหรอ
นี่มันก็มีบางอันนะอันหลักมันให้ไปทำอันย่อย
เอาโอเคงั้นไปทำมันย่อย หรือไปช่วยลูกวะ
ใช่
<laughs> กูสาห์จะเล่นฮันฮาร์ดจะได้จบ ร้อยนาที หกสิบบวกหกสิบ
ร้อยยี่สิบ
ยี่สิบนาทีไปสองชั่วโมง ครับ โอ้อันนี้มาเมายาละ
อ๋อนี่เรา
ไม่เล่นได้เหรอวะ
ได้
มันนานนะเว้ย อีกอันก็ปั่นจักรยานกับเมีย <laughs> เออวิ่งกับใช่เมียป่ะวะ
วิ่งว่าวิ่งกับ ไม่ใช่ไม่ใช่
ต้องวิ่งเหรอ
ไม่ต้องวิ่งก็ได้
แล้วจะไปทำหาเลยอ่ะ
ใช้แฟงดิ
เอาละ แฟรงกิน เห็นแฟรงกิน หาเล่น มาร์คให้ ไปบ้านแล้วกัน
ไม่ต้องมามันคุยได้
This dog.
ไป ปิดเพลง
Yes.
นั่นนั่นนั่น เอ้าจะไปเล่นอะไรเนี่ย
อ้าว
สัตว์ จบ <laughs> ยากเลย อันนี้ไปไป อะไรนะ
บ้าน บ้านแฟรงกี้
กดเข้าไป เราเดินเข้าไป เราต้องไปทำภารกิจไอ้นี่เว้ย อะไรวะ
แน่ออกมาพร้อมแฟน
กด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 แฟนใครวะ
ไม่ใช่ของไง
นี่ไง ทำภารกิจ
Come on, homie, we ain't got all day.
ล่า
Let's go.
พามาไอ้
For sure, but what you got up?
นี่ไป ล่า
Kidnapping fool, that clown D,
มา
ได้ ยิงกันสนั่น
that O G fool from Ballers.
เนี่ย
Dog, I told you, no more gangbanging retro vengeance bullshit.
เราต้องขึ้นรถ ไป
I'm trying to make some fucking paper.
แบบสองชั่วโมงนะ ครับ
You gonna make some paper, Lo, and ain't nobody out here gangbanging.
สุดยอดเลย นานจริง นานจริง
It just look like that. You gotta know the difference, man.
สองชั่วโมงยี่สิบโอ้ยหลาย
Great.
part
Very happy, homie. She wants me dead anyway so she can get the fucking house.
ยาว
I told you to quit talking shit about your auntie, Loco.
ถ้าเป็น part ละสิบห้านาทีจะ
That's my bitch. I'm just fucking with you.
หลาย part มาก
อืม
You driving.
ไป ต้องพาหมาขึ้นไปอีก
Get in the van, Chop.
โอ้พาไอ้นี่ขึ้นไปอีก เร็วขึ้นไป
Good dog.
เลม่าเหรอ
อืม
I'm talking about forty thousand.
กูบอกแล้ว เลยมึงว่าชน
No problem. Cash in hand, two days time, no killing, nothing.
รถโตขึ้นเนินอีกกู
No, just starting another beef with the fucking Ballas, nigga.
ไป
That's class A felony bullshit.
We gonna keep our disguise on.
ขึ้นเนินช้า
Ain't nobody gotta know it was us.
Yeah, whatever, homie. We'll see about that.
จบภารกิจนี้พอก่อนไหม รู้สึกจะตัดยาวเลยโคตรยาว
ตัดยาวเลย
Chop need a seatbelt.
ไม่เออเออ
ต้องยาว
frame rate ก็ไม่ตกแม่งกระตุกอะไรวะ โอเค
หมาบอกทางนี้
Chop ain't into that training shit.
โอเค เออ
He down this alley.
เราห้ามชนมันห้ามยิง เราต้องตามมัน ไป
What's up, boo? Ain't you little Lean's cousin?
skip เลย skip skip skip
Go, go, get in the van.
เออ
กูจะต่อยกันเลย ล่าล่า
อย่าลืมหมา
หมาอยู่ไหน
He on a bike, man.
มาเลย
We ain't gonna catch him.
ไป ตามห้าม ยิง
On gangster, we got this.
ห้าม ชน
It's gonna get bumpy, Chop.
ตามอย่างเดียว
อุ้ย
You's an uncoordinated motherfucker.
ไป
This my van.
เออ
หมาบอกทางโน้นหมาบอกทางโน้น
He losing it.
โอเคทางนู้นก็ทางนู้น มันตรง
ก็ทางโน้นไง
เออเออ
กด B กด B จะได้รู้อุ้ยอะไรวะ
ใจเย็นใจเย็น
He leaving us behind, fool.
ต้นอะไรวะเนี่ย น่าซื้อมาปลูก
ต้นมะพร้าว
น่าซื้อมาปลูก แล้วก็ล่วงหล่นใส่หลังคาบ้าน ทับหัว ตาย
That's forty G's getting away right there.
เจริญ
What the fuck you say something for?
บอทแม่ง ขี่รถโคตรมั่ว
We could have creeped up on this nigga.
ใจเย็นใจเย็น
You see yourself, Franklin?
อุ้ยอย่าชน
อย่า ชนห้ามทำอะไรทั้งนั้น
You was a big black motherfucker, nigga. Your creeping days is over.
แม่งเลี้ยวซ้าย
เราเลี้ยว
อ่า เป็นไงกูเก่ง
Give it up.
แม่งก็เลี้ยว ขวา
You got sloppy, homie. Where that laser sight
อ่า
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
shit at?
อ้าว ไอสัตว์กูเทพ
เล่นมาก่อน
I don't know what you doing right now, fool.
แล้วก็เลี้ยว ซ้าย
We might have to rethink this sixty forty split.
มั้ง นั่นแหล
เฮ้ย
You ain't
ะ
ไม่
doing shit. Chop
แล้วก็เลี้ยวขวา
เรามีเรามีเรามีคุณลิงครับ
more reckless nigga than you, and he just drove.
อ้าว ไอ้ไอ้อันแม่งตรง ไอ้เหี้ยแม่งผิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลี้ยวซ้าย
Man, look at this shit, dog.
ก็ตรง
We chasing another motherfucker on a motorcycle.
แล้วก็เลี้ยวซ้าย
มีเกือบบอกเลี้ยวขวา
Come on, homie, we need the van.
แล้วแม่งก็เลี้ยวขวา เชื่อกูเนี่ย ถูก เนี่ย แม่งไม่เลี้ยวแม่งโดนชน
นี่เลี้ยวขวา ขวาครับอันนี้ขวา
He got
ลงลงไปลงไป
Man, take Chop.
หนีอย่า พักวิ่งไง
Go get that fool.
Nigga, you just sitting your ass there with your feet kicked up.
หมาหมาไปด้วย
หมาชื่ออะไรนะ
หมาชื่อแฟรงกิน ไม่ใช่
ชับชับครับ
Go bite his ass. Get that motherfucker, Chop.
อะไรก็ไม่รู้ ไป
ชับ
โอ้ย กระตุกกระตุกกระตุก
Get him.
แม่งหมาไปนู่นแล้วเฮีย
What the fuck?
What the fuck ไม่เวียนเอ้ยเห็นวะ วิ่งโคตรไกล
You crossed the line here.
ปีน
Whoa.
หมารอดได้เราก็ต้องปีน ฮึบ
Put that dog on the leash.
อ่ะ ถ้าแคสจบนี่ไปเช็คแล้วไม่พังนี่มึงเอ้ย ต้องพากแล้วที
Ah!
เนี้ย
Hey, stop and save yourself a tetanus shot, dog.
เนี่ย มันรู้อยู่นี่ สไลด์
Douche.
อันนี้ต้องผลัก เพราะหมาไปไม่ได้
ไม่ใช่ผักครับทะลุเลย
This is happening, homie.
ไปไหนแล้ววะ ไฟรถไฟ
At least I'm getting a workout.
ชับแล้วชับชับ
ไฟจอดพอดี ไป เอ้ย
หมาไวกว่าคน
ไป
Take him down, homie.
หมาวิ่ง ไปนู่นละ เอาเอาเอา
เอาเอา
แม่งปีน ชิบหาย
Oh, fuck.
Fuck
Come on, boy. Find that fool.
follow ชับนะ
ช็อป
ช็อป
ช็อปแต่ ใน
Sniff him out, Chop Chop.
ไปให้เป็นหมา
แต่ทีนี้มันบอก
Get to him.
ช็อป
แล้วหมาทำอะไรนะ
กลิ่น
โอเคให้ทำแค่นี้
Smell something in the train?
Open box
มันอยู่อันนู้นเว้ย
อ๋อเปิดเปิดกล่องเปิดกล่อง
อันนี้ไม่มีกูจำได้
เปิดตู้เปิดตู้ เออไม่มีบอกให้เปิด
ก็ต้องเปิดไง มันอยู่อันนู้นยังจำได้แม่นเปิดฮึบ
Lay down, bitch.
โอเค
ไม่มีไม่มีเปิด
อ่า
Shit. This motherfucker in.
มีชิด
Come on, Chop.
Come on ชับเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ชับมันไปทำอะไรชับแม่ง
ไปเอามา
ลึ่งลึ่งไอ้ชับ
ลึ่งลึ่งแล้ว
I'm gonna find you, motherfucker.
ไปละไป ละ
ไอ้เราก็หวัง
อืม
You a mean motherfucker, man. Let's go.
Let's go ไป
Hey, Chop. That smell like a baller?
เฮ้ย ชัก กูบอกมึงไปดิ
ชัก นะ
There you go.
ลีลาลีลา
กลิ่นมันกลิ่นมันงวนงวน
Got a whiff of him, Chop?
ไป
หูชักปล่อยมือชู
Where is he, boy? Come on, where is he?
เร็ว นะนะนะดมช้ามาก
ชัก เจอแล้ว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 
เจอแล้ว
Chop, what you smell?
เจอแล้ว
เจอแล้วเจอ
เจอแล้ว
เจอหมาแล้ว
เจอหมา
Man,
เจอหมาแล้วชิบหายเข้าไป
that ain't what we have.
ไม่อยากขัด
<laughs> ขาดเถอะจะโดนแบนนะดิ
อ่า อ่า
Get out that thing, Chop.
เดี๋ยวช่องจะโดนแบนนะดิ
โอ้ ยช้ากดแล้วเนี่ยคอ
Come on, Chop. Get off there, man. We got shit to do.
แต่ ยังเฮ้ย
Not the time, Chop.
ดึงดึง คอ
We gotta go.
ใจเย็นใจเย็นหาคนก่อน
Lamar sure ain't been training your ass, has he, boy?
ไป
Come on, man. Back to business. Get the bad guy.
อันนี้แหละอันแรกเลยจำ ได้
Sniff him out.
เจอแน่นอนเฮ้ย
ไม่รู้มันจะหมุนตัวทำไม
เออ
Your ass caught.
ฮุบอ้าวอยู่นี่เอง
อ้าว
Scared of dogs, nigga?
เอาแม่งเลยชัด
Oh, shit!
ไป ขัดตูดมัน
Screw that dog, man!
เอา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 
Don't hump him. Bite his ass, Chop.
ไปวิ่ง
Get his ass.
เอาแม่งเลยเอาแม่งเลย
นี่อ่ะเรียบร้อย
เออนี่
Fuck you, son of a
เดี๋ยวก็ไปเอาได้ไป
เดี๋ยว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 
Just fucking bit me, man!
กระตุกกระตุก
Shut the fuck up. Hey, man, get over here.
เอ้ยมึงเอารถมานี่
What the fuck, man? I ain't got no beef with the C G F.
What the fuck man
Cause maybe we doing our own thing.
พี่สิงโตปะเนี่ย
คัดเลยคัด เลยป่ะ
Hey, if you don't train Chop, he gonna be a lost cause like you, dog.
เรารีบ เรารีบ
We gonna stash this dude in my spot.
มันนานมัน นาน
We going back to your crib? I've been there when you was in diapers.
ป่ะ
Shut up, man. You ain't recognize me.
ฝรั่งผิวหนังพูดเป็นแบบ
โซโลแมน
นั้นเลยอะ
I knew it was you before you took that flag off.
ตึง ตึงตึงตึง
You always been dumb, Lamar.
Really? Well, I guess that means we gonna have to shoot your ass when we pick up our forty stacks.
กระตุก แล้ว Xbox One มึงได้ยังเนี่ย
ยัง
You ain't gonna pick up shit.
ไม่ ได้เคลียร์
พ่อจะ
Feds gonna be on you before you can even move,
มันเท่าไหร่
เจ็ด
nigga.
มันเล่นเน็ตได้ไหมได้ครับ
หมื่น เจ็ด
Be quiet.
เจ็ดหมื่นพ่อ
พ่อพ่อเขาเงียบพ่อเขาเงียบเลย
เจ็ดแสนพ่อ
Keep your eyes on the road.
เอาออกว่าเก่งเลยนี่
We got your boy.
ไป
You calling them on the cell phone, you dumb motherfucker?
ลุย
They gonna trace this shit in a second.
What the fuck the fuck the fuck
We want forty thousand. It's pay me or pay the funeral director, motherfucker.
เฮ้ยเฮ้ย
What the fuck you done done? You just gave them our location.
เฮ้ยเฮ้ยคนเยอะเดี๋ยวติด ดาว
Now we gotta let this motherfucker out of here.
นู่นไงไอ้ตัวบีไอ้บนเนี่ยตัวบีอ่ะอ้าว
Stop อะไรอะ
Get the fuck out of here. And nigga, give me that damn phone.
What the fuck
What the fuck?
ทิ้งแมง
Fuck.
ยิง
I'll be seeing y'all soon.
โอ้ยไอโฟน
The only reason you been seeing shit cause we went easy on your ass.
เอาไอ้นี่ มันไปแล้ว เอามันให้ไป
Remember that, dog.
โอเคปะ
Oh, you owe me a bike too, motherfucker.
ลุย
This some bullshit.
บอก
Take me down the cut.
Beautiful day
Man, what the fuck is wrong with you, nigga?
เซนเตอร์
I was getting us paid.
เดี๋ยว
What the fuck is wrong with you, nigga? That was a good phone.
จอด
All right, motherfucker.
You the mother.
โอเคอ้าวโอเคก็ลาไปก่อนแค่นี้ครับเจอกัน part หน้าละกันอาจจะเอ่อมีแขกรับเชิญอื่นๆมาแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นใครอ่ะโอเคเจอกัน part หน้าแล้วกัน part นี้ก็ bye ครับ bye ดิ
มาแล้วครับ